ฒนาจิต พัฒนาจิต ให้เข้มแข็งอดทน สองพัฒนาร่างกายให้แข็งแรง สามพัฒนาเวลาให้มีประโยชน์ แล้วจึงจะรู้ว่าชีวิตตัวเองมีค่าเวลาที่จะมีประโยชน์ ถ้าชีวิตไม่มีค่าเวลาไม่มีประโยชน์เลยนะช้อปปิ้งกันที่นู่นช้อปปิ้งกันที่นี่ใช้ได้นะ นี่กรรมฐานที่จะแก้ไขปัญหาจิตประจำวัน หรือเรียกกรรมฐานสภาพชีวิตแก้ไขปัญหาชีวิตจิตประจำวันจะพูดง่ายๆให้ท่านฟัง บริหารจิตให้เข้มแข็งอดทน อดกลั้นอดออมปณียอมฟัง ต้องอดทนหลวงพ่อนิ่งหลวงพ่อทนไปไหนตาดูหูฟังปากนิ่งตีเรียบวิ่งมือทำแต่ความดีสินะ รีบหนีความชั่วสร้างตัวให้ดี อย่างนี้ บริหารจิตให้เข้มแข็งให้อดทนไว้ อะไรก็ทบกระทั่งอย่าต้องอดทน บริหาร ร่างกายเข้มแข็ง ทำไงตีกอล์ฟสิตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟแล้วก็เล่นฟุตบอล เล่นพละแล้วเดินจงกรม เดินจงกรม
อ๋อ
แล้วบริหารเวลาให้มีประโยชน์ต่อไปเนี่ย ในเมื่อทราบว่าบริหาร3 อย่าง นี่วิธีแก้ปัญหา